สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกหวยไทย LOTTO ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนำเสนอสูตรหน่วยล่างนะครับ เข้ามาแล้วทั้งหมด ยี่สิบแปด งวดนะครับ เป็นสูตรที่เดินดีทีเดียวนะครับ ก็จะมีหน่วยล่างทั้งหมดจำนวน ห้า ตัวนะครับ งวดก่อนนะครับ เราคำนวณได้ หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ แต่สูตรคู่คี่เราได้เลขคี่นะครับเลยฟันไปที่ เจ็ด กับ หนึ่ง นะครับ ต้องขออภัยนะครับ สูตรคู่คี่เราผิดอีกแล้วนะครับ ผิดเป็นงวดที่สองแล้วนะครับสำหรับสูตรคู่คี่นะครับ รางวัลสองตัวล่างก็ออก สามแปด นะครับ หลักหน่วยคือเลขแปดนะครับ ของเราก็เข้านะครับ เป็นงวดที่ ยี่สิบแปด นะครับ งวดต่อไปเป็นงวดที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ไปดูวิธีคิดกันนะครับ วิธีคิดนะครับ เราจะใช้หลักแสนนะหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลักพันสองครั้ง บวกด้วยหลักร้อยบนหนึ่งครั้งนะครับ และบวกด้วยหลักสิบบนสองครั้ง บวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบ ท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับนำเป็นเด่นตัวที่หนึ่งนะครับ แล้วบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สอง แล้วบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สาม แล้วบวกเพิ่มอีกสองเป็นเด่นตัวที่สี่ แล้วบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่ห้านะครับ บวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งหลักก่อนนะครับ หกบวกกันสองครั้งได้สิบสองนะครับ เจ็ดสองสิบสี่ จากสูตรนะครับเราจะได้สาม บวก สอง บวกสาม บวกสี่ บวกสามบวกศูนย์ บวกสี่ บวกเก้าบวกแปด สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า สิบห้าบวกศูนย์เป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้าเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกแปดเป็นสามสิบหกนะครับ เราได้เด่นตัวแรกคือเลขหกนะครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ หลักหน่วยล่างประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ หกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนะครับ สูตรจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจนะครับ ข้อมูลทุกข้อมูล เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นนะครับ ถูกผิดว่ากันไปตามสูตรนะครับไม่มีใครแก้ไขตัวเลขได้นะครับ สูตรคู่คี่งวดนี้เราจะได้ เราจะได้เลขคู่นะครับ ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับได้เลขคู่นะครับ ก็จะเป็นเลขหก เลขแปดเลขศูนย์นะครับ สูตรคู่คี่หลุดกันไปสองงวดแล้วนะครับงวดที่สามจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับ ก็ลองเน้นดูนะครับระหว่างหก แปด ศูนย์นะครับ สำหรับหลักหน่วยล่างประจำงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปหลักหน่วยล่างนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ